ปึ๊บปึ๊บ
มี zipline ด้วย
ไปแล้วครับ
โอ้ โอ้โอ้ว่ะ
เฮ้ยซ้อมยิงซ้อมยิง
ประกาศศักดาแล้วมาถึง
เออ กูลืมไปเลยว่ะเขารู้กันหมดแล้ว
ว่าศักดาใช่ไหมพี่
เอาอันนี้ดีไหมระเบิดเหรอ ประกาศอะไรวะประกาศสักดา
ดีแล้วพี่ ที่ตัดมุกไปดีแล้วพี่
เดี๋ยวกูอยากกลับมาแล้วตอนเนี้ย
ดีแล้ว อย่าพี่อย่าพี่ผมเขินแล้วพี่
มึงมา เอ้ยมึงอย่าเขิน
มันไม่ได้แล้วพี่
มึงมาเคลียร์ศักดามึงก่อน เฮ้ยมันมีคนอยู่ข้างล่างมีคนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยนั่นไง
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วแต่ไม่รู้ยิงถึงไหมพี่
สวยครับ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
มันดังหึง
พี่หลังเจ็บมากเจ็บมาก สวย
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยดีกว่า
ยิงใครวะ โอ้ผมโคตรโล่งเลยว่ะพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งล่วงแล้วล่วงแล้ว
สวยพี่สวยพี่สวยพี่
ล่วงแล้ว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  เฮ้ยมันจะกลับไปช่วยเพื่อนมันจะกลับไปช่วยเพื่อน
ชิบหายแล้ว
อุ้ย
เชื่อผมยิงไม่โดนเลยว่ะสไนนี้ โอ้ย โอ้ย90พี่90โอ้น็อกโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยกูยิงตัว
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ในทะเลตาย
สวยสวยสวยพี่ตัวในทะเลน็อกไป
ไปเลยไปเลยไปดู
เด็ดตะโกน
มึงจะหนีไปไหนสัตว์
เหี้ยเจอพวกเรานี่
เออบอกแล้วใช่
ชะตาขาดแล้ว
วันนี้พวกกูมีพลัง เฮ้ยมึงไปไหนวะ
นี่ ไม่สวยพี่ rocket launcher พี่ โอ้ยสวยชิบวิววอจัดโอ้โหตอนนี้ชนะแล้วพี่จริง
เบาเราเหลือ
ครับพี่
2ทีมสุดท้ายไอ้เหี้ย
เอา โอ้ยแย่ละ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมาดูเจอแล้วมาดู
เจอแล้วไหม
ถางป่าแม่งเลยมึงจะแอบไปไหนแล้วมึงจะไปไหนแล้ว
พี่ วง พี่มันอยู่นะ พี่มียาไหมพี่
ฮะ
มียาไหมพี่
ไอ้เหี้ยนี่ไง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 มาดิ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 
สวยพี่สวยพี่ พี่มันยิงเราได้เลยนะมันมีฉลามด้วยพี่
ไปดิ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 ลุยดิระยะนี้ลูกซองเดียวแล้วกูมาดิมาดิอย่าไปเหวอดิอย่าเหวอดิ
โอเคพี่โอเค มันอยู่ไหนวะพี่ เอานี่นี่พี่ เอาบลือน้องมาเอาบลือเอาบลือเอาบลือน้องมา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 
เย
โอ้
้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ผมก็เป็นคนคลิปตลอดครับ
ไม่เท่าไหร่ครับน้องไม่เท่าไหร่
เฮ้ยบางอันนี้มันกินเพิ่มโล่ได้เหรอ
อันนี้เอาไป
เออ
บูเบอรี่เฟโก้
เชี่ยอะไรอีกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ เพลงใน TikTok ไอพี่บูเบอรี่เฟโกอะไรสักอย่าง
อ้าวแล้วของกูไปไหนหมดอ่ะ
ขออะไรไหม
สัตว์อ๋อโอเคอยู่ใต้รถอยู่ใต้รถ
ขยับรถนะพี่ อาเดมันนี่เนอะแต่บะเดเดดานี่เนอะเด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 
โตเกียวดิฟ
เด
เออ
นี่มันนะ
ปึ๊บ ไปเลยน้อง วู
ไปไหนดี้
คือกระนองเข้าไปคือกระนองวู้
เฮีย โอ้ยโอ้ยพี่
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเราเป็นหน่วยพิฆาตปราบทอร์นาโด
ถ้าเราทำแบบนี้อ่ะ
วู
โอ้ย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 
้ ไปแล้ว
โอ้ย
ไปแล้ว
อะไร เคลื่อนไหวแบบมันตะไคร้ายอะพี่ นี่ไงมันตะไคร้ายมาแล้ว เฮ้ยพี่เสียง ตายใจเปลี่ยเลย
มันอยู่ในบ้านนี่มันอยู่ในบ้าน
มาไหนพี่
นี่แหละมันมีเนี่ยประตูเปิดอยู่เนี่ยมันบ้านไหนล่ะ
เฮ้ย พี่ตอนนั้นโอ้สวยสวยสวย
เอาปืนไปหนองบ้าว
ไหนเลยพี่เบ้า
โอ้โห แค่มึงร้องขออ่ะแค่มึงร้องขอพวกกูมา
ไหนไปไหน ใช่พี่แบบเดินมาผมแบบเหมือน
เอาดิเอาดิเอาดิ
เดินกลับไปล็อบบี้อ่ะพี่ยิงเดินมาหาที่เราอ่ะแบบ
เอาดิ เออ
นี่ไงเห็นไหม
มึงจะไปล็อบบี้หรือมึงจะ ready up อ่ะ
เดินมาหาเราก็คือแบบ
มึงก็บอกมาดิ เฮ้ยข้างหน้าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยลุยเฮ้ยเฮ้ยลุยมันเฮ้ย
มันโคตรเจ๋ง ลิกลิกพี่ลิกลิก
แตกคู่ไปดิมึง
ที่มีคนยิงผมอะ
มันอยู่ในบ้าน โอ้เออ วู
เห็น้ไหม
เฮ้ยมีรอยเท้านะมีรอยเท้ารอยเท้ามันอยู่ด้านบนเนี่ย ด้านบนมันกำลังจะลงมา มันกำลังจะลงมาแล้ว เราจะทำยังไงเราก็เผาบ้าน
เราป้อมันเลยพี่บ่าว นี่ไง
อุ้ยอยู่ข้างบนมึงเอ้าไอ้เหี้ยรอดยากแล้วมึงรอดยากแล้วรอดยากแล้ว
อุ้ย อ้าวหนุ่ม
มันมีอยู่ข้างล่างหนึ่งโต
จะตาข้าแล้ว
มีอยู่ข้างล่างหนึ่งโต
ผมขึ้นด้านบน แบ่งงานกันตั้ม
มันอยู่ทางได้กันแล้วนะ อยู่ทางได้แล้วอยู่ทางได้แล้ว
อ่า แล้วผมไม่เด่นออกเลยพี่บ่าว
แต่แก้นี่
โอ
อยู่แต่แก้แล้วดิ
้
แต่แก้แล้วดิมันกำลังจะขึ้นมาเด้อกำลังจะขึ้นมาเด้อมันกำลังจะขึ้นมาเด้อ
พี่บ่าวพี่บ่าว มอกมาแล้ว
เรียบร้อยเด้เรียบร้อย
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
ไปหนองเบ้า let's go let's go
พอยอยู่แลนอ๋อวงอยู่ตรงนี้ไป
แมนและสู้ <laughs> ภาษาเหี้ยแล้ว
โกบอกโกอินเตอร์ ไปครบทุกภาษา มอนกับมอน กับมอนเบเบ
ให้คุกกี้ทำนายกัน
นั่นไง
<laughs> เฮ้ย เห็นป่ะ เห็นป่ะ
เห็นพี่เห็น
เอ้า
มันคือ
นก
เอ้า
นกแม่งก็มาให้กูไอ้สัตว์
โอเคผมว่านะแสดงว่าทำไมผมขึ้นไปด้านบนแล้วไม่เห็นมันมีตัวเดียวไอ้นกอีกานี่แน่นอน
<laughs>
ใช่แล้วที่ผมบอกเมื่อกี้ที่พี่สแกนรอบแรกอะที่ออกวงรอบแรกอะที่ผมว่าพี่ผมเห็นแต่นกด้านบน ผมเห็นแต่นกเลยพี่บ่าว
ทางได้แล้ว อ๋อเหรอ
ตอนที่พี่กำลังมาพูดภาษา
อ๋อ โอเค
อยู่อะผมบอกว่าพี่บ้าวมีแต่นกมีแต่นก
โอเค เฮียตอนนี้
หัวหมอสุด
เฮ้ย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 มันลงหน้าเราเลยหนองเบ้าหนองเบ้ามันลงหน้าเราเลยเด้ลงหน้าเราเลยเด้ ลงหน้าเราเลย
ๆไป ดาว ไอ้จ้า แมนจริงๆ
โอ้โหเผาทั้งป่าเลยมึงดูดิ
เชี่ยคนเบาป่าโอ้โห อลังการ
โอ้นี่มันนี่เราอยู่นี่ไม่ใช่ไฟไหม้นะเราอยู่แบบ
นั้นสร้างจริง
multiverse ไงต้นไม้เรืองแสง เรืองแสงและหลากสี
จริงจริงพี่
สแกนให้ ฟึบสอดซองสอดซองสอดซองมันสแกนกว้าง มีมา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 
มี โอ้พี่ ตาย
บิวตอนนี้ก็ช้าไปอีกเหี้ย
เชี่ยพี่รอบทิศเลยนะพี่เมื่อกี้
เหรอ
ใช่พี่
<laughs>
อ๋อพี่ด้านหน้า
ไหน ไหน
พี่มีอีกตัวหนึ่งด้านหลังมัน พี่อีกตัวหนึ่งด้านหลัง ปาด้านหลังเลยพี่
ตายป่ะตายป่ะตายป่ะมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ผมยิงไปแล้วพี่ผมอัดไปแล้ว ด้านล่างพี่ด้านล่างตาย
สวย
พี่เก็บเลือดมาโอ้โหผมไม่ได้เก็บเลือดมาเลยว่ะพี่
เฮ้ยมันต้องใช้แล้ว5 คนสุดท้ายไอ้เหี้ย
โอ้
จะเติมอะไรนักหนาเลือดอะ
เติมนี่พี่ผม
เกิด
เอเย็น
ชีวิตหน้าเราก็ได้เติมกันเองนะไม่ต้องห่วงหรอก
อุ้ย
มึงยืนสู้ๆกันอยู่มึงบิ้วอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูก็เผาทิ้งดิใครยิงใครยิง
ผม
ถามเฉยๆไม่ได้ตกใจ ถามเฉยๆถามเฉยๆไม่ได้ตกใจอะไร
มือผมลั่นมือผมลั่น โอ้ยโอ้ยร้อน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  โอ้โหผมตกอีกแล้วพี่
ลงแม่งเลยช่างมัน
ดื้อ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 
อะไรใส่ให้หมดเลย อ้าวตายจะมีคนตาย
เอ้า พี่รู้ไหมนั่นมันยิงผมล้มด้วยนะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่พี่นัดสุดท้ายพอดี
ถึงล้มวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แค่นี้เรื่องแค่นี้มึงดูแลตัวเองไม่ได้ไง ไอ้สัส
ตัวแทงไงพี่ตัวแทงไง